สวัสดีครับกับเช้าวันจันทร์ที่ 25 สิงหานะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ มุมมองทองคำสำหรับวันนี้นะ หลายๆท่านมองว่า ทองคำนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะรอย่อลงมา แล้วก็บายกลับขึ้นไปตามโซนนี้นะครับ แต่ผมอยากจะให้ มุมมองอีกด้านหนึ่งให้ครบเป็นภาพกว้างภาพใหญ่นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวแล้วนะครับ จุดที่ ทองคำ เริ่มสวิงลงมาเนี่ยมันอยู่แถวแถวราวๆ 8085 นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมนี้ ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ 8085 ได้ครับ ก็ สามารถ เข้าออเดอร์แบบเด้ง sell ได้เช่นกันนะครับ นะเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ เริ่มต้นสวิงนะครับ แล้วกลับขึ้นมา test ยังไม่ผ่านโซนนะครับ เพราะฉะนั้นมองได้ 2 มุมนะครับ ยังไงก็ MM กันให้ดีนะครับ แล้วก็โซนสำคัญนะครับ แคปได้เลย แล้วก็ถ้าอยากได้โซนแบบละเอียดนะครับ ก็นี่เลยครับ เข้ามาที่ห้องเรียนรู้ห้อง V ของเรานะครับ ตามนี้ นะครับ สวัสดีครับ
In the sky.